ถ้าพูดถึงการล่าสัตว์นั้น พรานแต่ละคนต่างมีฝีมือในการล่าสัตว์ที่แตกต่างกัน บ้างก็ถนัดไปคนเดียว บ้างก็ถนัดไปเป็นคู่หรือเป็นทีม อันเนื่องมาจากสัตว์บางชนิด ก็ต้องใช้วิธีล่ากันหลายๆคน จึงจะสามารถล่าได้สำเร็จ สัตว์ป่าที่พรานนิยมล่ามาเป็นอาหาร หรือล่ามาเพื่อการค้า ส่วนมากจะเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ เช่น กวาง หมู หรือไม่ก็สมเสร็จ แต่สำหรับสัตว์ขนาดเล็ก เช่นไก่ป่า กระรอก หรือกระแต หรือแม้กระทั่งหนู พรานป่าจะไม่นับว่าเป็นการล่า แต่เป็นการหาเลี้ยงเพื่อดำรงชีพ รุ่งเช้าที่บ้านกลางดง หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ติดกับเขตป่าดงพญาไฟ ในปีพุทธศักราช 2438 สมัยที่ยังไม่มีถนนมิตรภาพตัดผ่านหมู่บ้าน พรานสิงห์กำลังจัดของใส่ย่ามอย่างขมักเขม้น เพื่อที่วันนี้แกจะไปล่าสัตว์ในเขตป่า เพื่อจะนำเนื้อสัตว์ที่ได้มาไปขายในตลาดใหญ่ ซึ่งมันก็มักจะเป็นแบบนี้มาโดยตลอด ทันทีที่งานในไร่ซบซาลง พรานสิงห์จึงต้องการหารายได้เสริม เพื่อนำเงินมาจุนเจือครอบครัว รอบนี้จะไปกี่วันนะจ๊ะพี่สิงห์ น้ำอ่อน เมียของพรานสิงห์เอ่ยถามขึ้น ในขณะที่พรานสิงห์กำลังนั่งเช็คปืนคู่ใจ <coughs> พี่ว่าจะไปสัก 3-4 วันจ้ะน้ำอ่อน รอบนี้นะ พี่กะว่าจะเข้าไปที่โป่งมะค่าโน่นแน่ เห็นชาวบ้านว่ากันว่ามันมีสัตว์ชุกชุมนักแล พี่เลยจะลองเข้าไปดูนะจ๊ะ พรานสิงห์เอ่ยตอบผู้เป็นภรรยา ระวังตัวด้วยนะครับพ่อ ไอ้ขวัญ ลูกชายของคนทั้งสองคนเอ่ยบอกผู้เป็นพ่อ เออลูก อยู่บ้านนะก็ช่วยดูแลแม่เขาด้วยละกันนะ ไว้โตกว่านี้พ่อจะพาไปเที่ยวป่าด้วย พรานสิงห์พูดพลางลุกขึ้นลูบหัวเจ้าขวัญ ระวังตัวเองดีๆนะจ๊ะพี่ น้ำออนเอ่ยบอกผู้เป็นสามี ก่อนจะยื่นมือจับมือของไอ้ขวัญแล้วมองร่างผู้เป็นสามีหายวับเข้าไปในราวป่า พรานสิงห์ออกเดินตามทางที่เขาคุ้นชินมาทางชีวิต ป่าแถบนี้จะเรียกได้ว่าเป็นที่วิ่งเล่นของเขาก็ว่าได้ ด้วยตลอดอายุ 30 ปีเต็ม ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในแถบป่าแห่งนี้ แทบจะพูดได้ว่าแกสามารถหลับตาเดินได้ก็ไม่เกินไป ระหว่างทางก็มีกลุ่มพรานเดินสวนออกมาจากราวป่า 2-3 คน พรานสิงห์สังเกตเห็นพรานพวกนั้นเดินมาแต่ไกล แต่ละคนเขาก็รู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นกลุ่มพรานรุ่นรุ่นเดียวกันในหมู่บ้าน ทั้งสามต่างแบบร่างสัตว์ที่ล่ามาได้ คนละตัวสองตัว ไม่ว่าจะเป็นกวาง หรือแม้กระทั่งหมูป่าก็มี เฮ้ย ไอ้ดิน เอ็งไปได้หมูป่าพวกนี้มาจากไหนวะ พรานสิงห์เอ่ยถามพรานดินที่เดินนำหน้า แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจมาก เพราะคนทั้งสามไม่หันมาพูดจาอะไร ไม่แม้กระทั่งหันมามองหน้าพรานสิงห์ด้วยซ้ำ พรานสิงห์คิดว่ากลุ่มพรานพวกนั้นคงไม่อยากให้ตนรู้ว่าพวกตนได้สัตว์พวกนี้มาจากโป่งไหน คงอยากจะเก็บซุ่มเอาไว้เพื่อจัดการกันเอง ส่วนตัวพรานสิงห์ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของปกติของพวกพรานอยู่แล้ว ที่จะหวงหาที่ทำมาหากิน คงจะไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งยากในเขตของตน เมื่อคิดได้เช่นนั้น พรานสิงห์ก็เดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่าตามเดิม พรานสิงห์เร่งฝีเท้าจ้ำอ้าวจนเดินมาถึงโป่งกระท้อนตอน5 โมงเย็น จุดนั่งห้างที่เขาเข้ามาเฝ้าทุกอาทิตย์ ชายหนุ่มค่อยๆนั่งเอนกายไปพิงยังต้นมะเดื่อป่าที่อยู่ห่างจากโป่งกระท้อนประมาณ10 เมตร ด้วยความเหนื่อยล้า ก่อนควักเอายาเส้นมาพันกับใบตองแห้ง นั่งสูบพ่นควันอย่างสบายใจ ในหัวของเขาตอนนั้น เขาคิดว่าถ้าหากคืนนี้ไม่หมาน พรุ่งนี้ก็กะว่าจะไปนั่งที่ดงมะค่านั้นสักคืน อุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงมาทั้งที ก็ให้มันสมกับความข้างแค้นใจกันสักหน่อย เมื่อคิดได้อย่างนั้นพรานสิงห์จึงใช้นิ้วเขี่ยดินให้เป็นโพรงเล็กๆ เพื่อนำมวลยาสูบที่เหลือเพียงเล็กน้อย ฝังกลบดินเอาไว้ ก่อนที่จะบรรจงปีนขึ้นห้างไป ที่เขาขัดไว้ที่ต้นมะเดื่อ <sighs> โอ้ เหนื่อยจริงๆเลยนั่นนี่ พรานสิงห์พึมพำในใจก่อนที่จะนำเสบียงที่อยู่ในย่ามออกมา พรานสิงห์จ้องมองเหล่าอาหารที่อยู่ตรงหน้าที่มีเพียงน้ำพริกป่นกับดอกแคต้มอย่างอนาถใจ เขาคิดว่ายังไงวันนี้ก็ต้องได้เนื้อกลับไปให้ได้ จะไม่ยอมให้ลูกและเมียต้องกินผักแบบนี้ไปตลอด พรานสิงห์บรรจงใช้มือเปิบข้าวคลุกน้ำพริกป่นแก้มดอกแครด้วยความโหยหิว เพียงชั่วอึดใจเดียวเสบียงที่เมียของเขาได้ห่อมาให้ก็หมดลง และน้ำเปล่าที่เขาเตรียมมาจากบ้านก็ได้ตามลงคอลงไป ตะวันรับขอบฟ้า นกกาต่างพากันโผบินเข้ารัง เสียงจิ้งหรีดเรไรต่างพากันส่งเสียงร้องกันอย่างเซ็งแซ่ พรานสิงห์รู้ดีว่าเวลานี้มันยังไม่ใช่เวลาออกหากินของสัตว์ใหญ่เขาจึงเอนกายไปพิงกับง่ามต้นมะเดื่อ เพื่อที่จะหลับตาพักเอาแรง พรานสิงห์สะดุ้งตื่นด้วยเสียงของหมูป่าฝูงหนึ่ง เขาค่อยๆบรรจงหยิบปืนแก๊ปคาบศิลา มากระชับตัวอย่างช้าๆ ก่อนที่ชะโงกหน้ามองไปยังโป่งกระท้อนนั้น ปรากฏฝูงหมูป่าประมาณ4ตัวดูแล้วมันน่าจะมาเป็นแบบครอบครัว เพราะเขาสังเกตเห็นตัวผู้กับตัวเมีย2ตัวกำลังแทะดินโป่งให้กับไอ้ตัวเล็กๆที่ยืนอยู่ข้างๆเพื่อให้ได้กิน พรานสิงห์ฉุกใจคิดถ้าเกิดว่าลูกๆของมันต้องมาเห็นพ่อหรือแม่ที่มันต้องตายต่อหน้าต่อตามันคงต้องเป็นตาบาปเขาอยู่ในใจอย่างไม่น้อย ถึงแม้ตัวเขาเองจะมีฉายานำหน้าว่าพรานแต่ในใจของเขาก็ยังมีคุณธรรมอยู่ไม่น้อย พรานสิงห์จ้องมองจนมันละหายไปจากนั้นทั้งคืนเขาก็ไม่พบเจอสัตว์ใดเข้ามากินโป่งอีกเลย รุ่งเช้าพรานสิงห์เก็บข้าวของและปีนลงมาจากห้าง ก่อนเดินไปเก็บลูกกระท้อนป่าที่หล่นอยู่ 4-5 ลูกในใจเขาคิดแน่แล้วว่ายังไงก็ต้องได้เนื้อกลับบ้านไป คิดได้อย่างนั้นพรานสิงห์ก็หันหน้าไปยังป่าใหญ่เบื้องหน้า ก่อนมุ่งหน้าเดินเข้าไปด้วยใจอันแรงมั่น พบเที่ยงพรานสิงห์ก็ได้เดินเข้ามาในเขตดงมะค่าเนื่องด้วยในป่าเขตนี้ตัวเขาเองก็เคยมาเก็บเห็ดแทบทุกปี จึงไม่ใช่ปัญหาในการเดินทางมายังที่นี่มากนัก เพียงแต่ในการเก็บเห็ดนั้นมันเป็นเวลากลางวัน แต่นี่เป็นการนั่งห้างซึ่งต้องนั่งในเวลากลางคืน คิดแล้วเขาก็รู้สึกวิตกกังวลไม่น้อยเหมือนกัน พรานสิงห์ใช้เวลาในการเดินหาโป่งสักระยะ ก่อนจะมาสะดุดตาที่โป่งอ่อนแห่งหนึ่ง ที่มันอยู่ติดกับต้นมะค่าแก่ ซึ่งลูกของมันได้ล่วงหล่นเต็มพื้นบวกกับร่องรอยของพวกเหล่าบรรดาสัตว์หลายๆชนิด ที่พากันทิ้งร่องรอยเหยียบย่ำกันอยู่เต็มโป่ง มันจึงเป็นทำเลที่เหมาะสมที่พรานสิงห์จะใช้นั่งเฝ้าในวันนี้ พรานสิงห์จัดการขัดห้างขึ้นที่คาคบไม้บนต้นมะค่าใหญ่ โดยใช้ไม้ขนาดเท่าข้อมือประมาณ 3-4 ศอกที่หาตัดได้ในละแวกนั้นพาดก่ายกันบนที่คาคบไม้ แข็งแรงพอนั่งได้โดยไม่จำเป็นต้องผูกมัดแต่อย่างใด เวลาเย็นย่ำก็เข้ามาถึง หลังจากที่พรานสิงห์ผะจากการไปล้างหน้าล้างตาที่โขดน้ำตัวเขาก็ไม่รอช้าที่จะปีนขึ้นห้างนั่งตรวจตาปืนศิลาคู่ใจของเขาให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา ตกดึกสงัด บนห้างไม้บนต้นมะค่าใหญ่ คืนนี้บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นักท้องฟ้ามืดมิดไม่เหมือนเมื่อวาน พระจันทร์ที่เคยส่องสว่างก็ถูกเมฆกลุ่มใหญ่ลอยมาบดบังมืดมิด ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบผิดปกติไม่มีแม้กระทั่งเสียงจิ้งหรีดพากันส่งเสียงกรีดปีกร้อง มันเป็นอะไรวะป่าวันนี้ ดึกขนาดนี้แล้วยังไม่เห็นมีตัวอะไรออกมากินโป่งเลย พรานสิงห์พึมพำในใจเล็กน้อย เวลาผ่านไปเท่าใดไม่ทราบท่ามกลางความเงียบสงัด ฉับพลันหูของเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดิน พรานสิงห์ตั้งสติให้สงบนิ่งก่อนที่จะหันไปเงียบฟังอย่างตั้งใจ ในใจของเขาคิดว่า ใครหรือ ช่างกล้าหาญออกมาเดินกลางป่าตอนดึกแบบนี้ เสียงฝีเท้าเริ่มเดินเข้ามาใกล้ห้างเขาเรื่อยๆก่อนที่เสียงเดินนั้นจะมาหยุดที่ใต้ต้นมะค่าต้นใหญ่จุดที่พรานสิงห์ขัดห้างอยู่นั่นเอง สักพักก็มีเสียงเรียกหนึ่งร้องเรียกมาจากทางด้านล่างขึ้นมาบนห้างที่พรานสิงห์อยู่ พี่สิงห์พี่สิงห์นี่ฉันเองนะจ๊ะพี่ พรานสิงห์ตกใจชะงักงันเมื่อตัวเขาจำได้แม่นยำว่าเสียงเรียกเสียงนี้มันเป็นเสียงของใครใช่มันเป็นเสียงของน้ำออนเมียรักของเขานั่นเอง พรานสิงห์ค่อยๆชะโงกหน้ามองลงไปข้างล่างปรากฏภาพที่มองเห็นเบื้องล่างในตอนนี้นั้นคือเมียคู่ชีวิตของเขาจริงๆนางได้ยืนถือตะเกียงเจ้าพายุเก่าๆอยู่ด้านล่างแล้วแหงนหน้าขึ้นมาส่งเสียงเรียกอย่างต่อเนื่อง ไอ้ขวัญมันไม่สบายมากเลยจ้ะพี่ตัวมันร้อนจี๋เลยฉันทำอะไรไม่ถูกก็เลยรีบเดินตามพี่เข้ามาในป่าแห่งนี้ พี่จ๋าพี่กลับไปดูไอ้ขวัญกับฉันเถอะนะจ๊ะ ไอ้ขวัญมันเป็นอะไรหรือไม่สบายหรือจ้าน้ำออน จ้าพี่สิงห์พี่รีบลงมาเถอะจ้าเราจะได้รีบกลับบ้านไปดูลูกกัน เมื่อพานสิงห์รู้ข่าวว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนป่วยหนัก และเมียอุตส่าห์เดินเข้ามาในป่าตามหา พานสิงห์ก็ตัดสินใจเตรียมไต่ลงจากห้างทันทีเพื่อลงไปหาเมียรักที่รุดมาหา แต่ในบัดดล ก็เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างดลใจให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ น้ำออนมันรู้ได้ยังไงวะว่าข้าขัดห้างอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมมันถึงกล้าเดินเข้าป่าลึกๆมาได้เพียงคนเดียวไม่กลัวพวกสิงสาราสัตว์อะไรเลย พานสิงห์ฉุดคิดขึ้นในใจ เมื่อคิดได้อย่างนั้นเขาก็หยั่งกายเอาไว้พร้อมดึงขาที่กำลังจะไต่ลงไปจากห้างขึ้นมาก่อนชะโงกหน้าแล้วเอ่ยถามไปยังเมียของตนที่ยืนรออยู่ทางด้านล่าง น้ำออน เธอรู้ได้ยังไงว่าพี่มาผูกห้างอยู่ตรงนี้ ฉันถามหาพี่ดิมมานะจ๊ะแกขัดห้างอยู่ทางข้างหลังทางด้านนู้นนะพี่ พี่สิงห์รีบลงมาเถอะจ้าฉันเป็นห่วงไอ้ขวัญมันนะป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ หญิงสาวเอ่ยขึ้นมาบนห้าง พานสิงห์ขมวดคิ้วพลางคิด เป็นไปไม่ได้ที่พวกนั้นจะกลับมาป่าไวขนาดนี้ อีนี่มันมาไม้ไหนกันนะ หรือจ้าน้ำอ่อน ถ้างั้นน้ำอ่อนรอรับปืนของพี่นะ เดี๋ยวพี่จะโยนลงไปให้พี่จะได้ปีนลงไปง่ายๆนะ พานสิงห์เอ่ยบอกไปยังร่างของหญิงสาวนั้น ทันใดนั้นพรานสิงห์ก็ได้ยิงเปรี้ยงไปที่ร่างนั้นทันที เสียงปืนดังสนั่นกึกก้องไปทั่วผืนป่า ท่ามกลางความเงียบสงัดของกลางดึกคืนนั้น ร่างน้ำออนเมียรักของพรานสิงห์ร้องลั่น พร้อมกลายร่างมาเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ กระโจนเพ่นพรวดเข้าไปในพงป่าทางทิศตะวันตก ของบริเวณห้างที่เขานั่งอยู่ ซึ่งมันเป็นทางเดียวกันกับที่เจ้าเสือร้ายนั่นบอกมา มันเป็นจุดที่พรานทั้งสามขัดห้างกันอยู่พรานสิงห์ตกใจแทบจะเสียสติ เสือสมิง มันต้องเป็นเสือสมิงแน่ๆ พรานสิงห์อุทานขึ้นในใจพลางคิดไปถึงเมียรักของตน ทำไมมันถึงแปลงกายมาเป็นน้ำออนได้นะ รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรไม่ดีกับน้ำออน โธ่ไอ้ขวัญลูกของพ่อป่านนี้เองจะเป็นยังไงบ้างนะ พรานสิงห์รู้สึกห่วงเมียกับลูกขึ้นมาทันทีแต่ก็ไม่กล้าปีนลงจากห้างเพื่อวิ่งกลับบ้านเพราะพรานเก่าพรานแก่กำชับนักกำชับหนา ไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้น ก็ห้ามปีนลงจากห้างกลางดึกเด็ดขาด ต้องรอให้ถึงเช้าเท่านั้นถึงจะปีนลงจากห้างได้ พรานสิงห์นั่งคิดอย่างกระวนกระวายใจ ทันใดนั้น ไอ้สิงห์ไอ้สิงห์ พรานสิงห์ตกใจชะงักกับเสียงเรียกเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นทางใต้ห้าง ไอ้สิงห์ ไอ้สิงห์ เสียงเรียกนั้นยังดังขึ้นเรื่อยๆ พรานสิงห์ค่อยๆชะโงกหน้ามองลงไปอย่างช้าๆปรากฏภาพที่เห็นก็คือ กลุ่มพราน3คนที่เดินสวนกับเขาเมื่อวาน เป็นไปได้อย่างไร พรานพวกนี้มันไปเอาเรี่ยวแรงจากไหนกันมา และพวกมันรู้ได้อย่างไรว่าตัวเขานั้นได้มาขัดห้างที่ต้นมะค่าใหญ่ต้นนี้ ว่าไงไอ้ดินเอ็งมาหาข้าหรือมีธุระอะไร พรานสิงห์พูดพลางยัดกระสุนใส่เข้าปลายกระบอกปืนอย่างช้าๆเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อกี้ทำให้พรานสิงห์ในตอนนี้ ไม่ใคร่ที่จะไว้วางใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากทางด้านล่างมากนัก ข้าได้ยินเสียงปืนแล้วก็เสียงเสือมันร้องนะก็เลยมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ยศพรานหนึ่งในนั้นเอ่ยถาม เมื่อกี้ข้ายิงเสือโคร่งไปหนึ่งนัดนะมันวิ่งตะเพิดไปทางป่านู่นแล้ว พรานสิงห์เอ่ยตอบพร้อมทั้งยังชี้นิ้วไปยังทิศทางนั้น ทิศทางที่เสือผีร้ายตัวนั้นมันกระโจนหนีไป พวกข้าน่ะคิดว่าจะตามล่ามันฟังจากเสียงแล้วมันคงตัวใหญ่ไม่เบา หอบเอาไปขายในเมืองคงได้หลายตังค์ เอ็งช่วยลงมานำทางให้พวกข้าทีได้ไหมว่าไอ้สิงห์ ไอ้ดำพรานหนึ่งในสามเอ่ยถามขึ้นมา พรานสิงห์คุ้นคิดอยู่ในใจครู่หนึ่ง มันจะมาไม้ไหนกันอีกวะไอ้พวกนี้ หรือว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็นคนจริงๆไฟ ไฟไง ก็ได้ก็ได้วะ งั้นพวกเอ็งช่วยจุดไฟรอด้านล่างให้ข้าหน่อยสิวะ ขืนปีนลงไปมืดๆแบบนี้มีหวังตกห้างตายกันพอดี พรานสิงห์เอ่ยอุบาย พร้อมโยนกล่องไม้ขีดไฟลงไปยังกลุ่มพรานทั้งสาม กล่องไม้ขีดไฟตกกระทบลงพื้นดังตุ๊บ มองกล่องไม้ขีดไฟที่พรานสิงห์โยนให้เลยกลับกันพวกมันต่างพากันจ้องมองร่างของพรานสิงห์ด้วยความโกรธแค้น กูจะให้มึงลงมาให้ได้ ยังไงคืนนี้มึงก็ไม่รอด ทันทีที่ร่างหนึ่งในนั้นพูดจบพวกมันทั้งสามก็ต่างพากันกระโจนพรวดกันออกไปในพงหญ้าที่หนาทึบ สักครู่ก็มีเสียงโขลงช้างวิ่งเข้ามายังจุดที่พรานสิงห์ขัดห้าง ไม่นานนักช้างป่าสามเชือกก็ปรากฏตัวใต้ห้าง ดวงตาอันแดงฉานทั้งสามคู่ต่างจ้องมองมาที่พรานสิงห์นั่งอยู่ พวกมันส่งเสียงร้องดังสถานไพร จากนั้นพวกมันทั้งสามเชือกก็ต่างพากันวิ่งชนต้นมะค่าใหญ่ต้นนั้นอย่างบ้าคลั่งพรานสิงห์กระเสือกกระสนเกาะอยู่บนคาคบไม้เนื่องด้วยตอนนี้ห้างที่ยิงสัตว์ที่เขาทำขึ้นแบบลวกๆได้พังทลายลงแล้ว ด้วยอิทธิฤทธิ์ของช้างผีทั้งสามเชือกนั้นพรานสิงห์ค่อยๆตั้งสติเมื่อสัมมโนความคิดรู้ได้ทุกอย่างแล้วสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าและในตอนนี้นั้นก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติหากมันเกิดขึ้นด้วยอิทธิฤทธิ์ภูตผีดังนั้นตัวเขาเองจะไม่ลังเลต่อเหตุการณ์พวกนี้อีกต่อไป พรานสิงห์จ้องเขม็งไปที่โขลงช้างผีนั้น ก่อนที่จะยกปืนแก๊ปศิลามาพนมมือไว้เหนือศีรษะ อะสังวิสุโลปุสะภุพะพุทธสังมิ อิสวาสุ เสียงปืนในมือพรานสิงห์แผดเสียงดังขึ้นสนั่นป่าด้วยอิทธิคาถายิงผีของหลวงปู่เจือ ทำให้ร่างเจ้าช้างผีเชือกหนึ่งสลายหายไป เหล่าช้างผีที่เหลือสองเชือกพากันร้องรั่นก่อนที่พวกมันทั้งสองจะพากันวิ่งมาชนยังต้นมะค่าใหญ่กันอีกครั้ง พรานสิงห์ ยัดลูกกระสุนปืนกับดินปืนใส่ปลายกระบอกอย่างทุลักทุเล ขาทั้งสองข้างของเขาเกี่ยวกับคาคบไม้ไว้แน่น เสียงปืนแก๊ปคาบศิลาในมือของพรานสิงห์แผดเสียงดังขึ้นอีกครั้งร่างของช้างผีอีกเชือกก็หายไป ตอนนี้มันเหลือเพียงเชือกเดียวเท่านั้น แต่ดูท่าทีแล้วมันคงจะยังไม่ลดละความพยายามง่ายๆมันยังใช้หัวของมันกระแทกต้นมะค่า อย่างกับกระทืบโรง อย่าอยู่เลยมึง พรานสิงห์อุทานขึ้นทันทีที่ยัดกระสุนเสร็จ ทันใดนั้น มีเสียงเสือร้องคำรามลั่นมาจากราวไพร ช้างผีกำลังตกมันอยู่เบื้องล่างในตอนนี้มันหยุดชะงักและมองไปยังที่เสียงนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่ทันที่มันจะได้ทำอะไรอีกต่อไปพรานสิงห์ก็กระหน่ำยิงไปยังที่ร่างของมันทันทีภาพที่ปรากฏด้านล่างตอนนี้มีแต่ความว่างเปล่าเหล่าผีช้างพวกนั้นต่างพากันหายไปหมดสิ้นพรานสิงห์ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนที่จะยัดกระสุนดินปืนเข้าไปในปลายกระบอกปืนแก๊ปเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์เบื้องหน้า เนื่องด้วยเจ้าผีร้ายมันเอ่ยออกมาแล้วว่า ยังไงคืนนี้มันก็ไม่ปล่อยพรานสิงห์ให้หลุดรอดไปแน่ พรานสิงห์มองดูพระจันทร์ที่ขึ้นตะง่าอยู่บนฟ้า ตอนนี้คงเป็นเวลาปาเข้าไปสี่ยามปลายๆแล้ว ในความเงียบสงัดนั่นเอง จู่ๆหูของพรานผู้เจนป่าก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นรอบๆต้นมะค่าใหญ่มันเป็นเสียงย่ำฝีเท้าของสัตว์สี่ขาขนาดใหญ่พร้อมกับเสียงขู่โฮกดังในลำคอมาเป็นระยะระยะ ไอ้เสือผีมึงคิดจะลองดีกับกูหรือไง เดี๋ยวคืนนี้มึงได้รู้ฤทธิ์เดชกูแน่ พรานสิงห์มึงจำชื่อกูเอาไว้เพื่อที่จะได้เอาไปบอกกับยมบาลในนรกว่าใครเป็นคนฆ่ามึง ไอ้เสือผี พรานสิงห์ขู่ออกไปด้วยความเดือดดาล ปืนแก๊ปในมือวาดตามเสียงดังแกล้กลากอย่างไม่ลดละ ในที่สุดเจ้าเสือผีร้ายก็ปรากฏตัวขึ้นมา มันยืนห่างจากต้นมะค่าที่พรานสิงห์ทำห้างประมาณ10 เมตรจากนั้นมันก็ค่อยๆเยื้องย่างเยาะเข้ามาอย่างเย้ยหยัน กล้ามเนื้อขาของมันกำยำพร้อมที่จะตะปบได้ตลอดเวลา แววตากลมโตของมันส่อประกายสีแดงกล่ำราวกับโกรธใครมาเป็นพันชาติ ฤทธิเดชแห่งความดุร้ายของมันแผ่ซ่านเข้าทุกอนูของร่างกาย กลิ่นสาบสางของมันลอยคะคลุ้งโชยตามลมมันเดินเข้ามาหยุดที่ใต้ห้างพร้อมกับแหงนหน้ามองมาอย่างเขม็ง พรานสิงห์ต้องตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนที่จะสะบัดหัว 2-3 ครั้งเพื่อเรียกสติกลับมา เสือผีร้าย ค่อยๆโง้งขาหน้าลง พรานสิงห์รู้ได้ทันทีว่ามันกำลังจะพุ่งทะยานขึ้นมากระชากวิญญาณของเขา พรานสิงห์ค่อยๆผละจากกิริยานั่งเปลี่ยนมาเป็นการยืนบนคาคบไม้ ก่อนที่จะตั้งสติและนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ ทั้งยังคิดถึงหน้าพ่อและแม่และลูกเมียที่รออยู่บ้าน ไม่ทันที่พรานสิงห์จะได้คิดอะไรอีกต่อไป เจ้าเสือผีร้ายก็ส่งเสียงร้องคำรามออกมารั่น มามึงกระโจนขึ้นมาเลย เสียงระเบิดกระสุนจากปลายกระบอกปืนแก๊ปคาบศิลาของนายพรานสิงห์ ดังแผดขึ้นสถานไพร ทันทีที่เจ้าเสือผีร้ายกระโจนพรวดหวังขึ้นมาตะปบพรานสิงห์ถึงที่ร่างของมันก็หล่นตุ๊บลงนอนกองลงกับพื้นก่อนที่มันจะลุกขึ้นมายืนสี่ขาอย่างทุลักทุเล มันยืนเป๋จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่เมื่อเห็นอย่างนั้นพรานสิงห์จึงนำปืนแก๊ปไปแขวนไว้ที่ง่ามไม้ก่อนที่จะชักมีดในฝักมาป้องไว้ในมือแน่นพรานสิงห์จ้องอย่างเชิงเสือผีอยู่บนคาคบไม้อย่างไม่คลาดสายตา ทันใดนั้นมันก็หันหน้าพุ่งพรวดและวิ่งหนีไปที่ราวป่าทางด้านหนึ่งอย่างทุลักทุเล พรานสิงห์เห็นอย่างนั้น เขาก็รีบวิ่งและไต่ตามไปยังกิ่งไม้ใหญ่ทางด้านหน้าที่เสือผีร้ายนั้นวิ่งไปเมื่อได้ระยะที่พรานสิงห์คิดว่าตามทันแล้วพรานสิงห์ก็ได้กระโดดพรวดลงมายังร่างของเสือผีนั้นทันที มือทั้งสองข้างของเขาจับมีดปักลงไว้แน่นก่อนที่พรานสิงห์จะใช้กำลังที่มีทั้งหมดในตอนนี้กระหน่ำปักมีดไปยังช่วงกลางของหัวใจของเจ้าเสือร้ายนั้น เจ้าเสือผีนอนฟุบสิ้นฤทธิ์ในบัดดลด้วยมีดที่ปักเข้าไปยังกลางหัวใจทำให้มันสิ้นชีพอยู่ตรงนั้น พรานสิงห์นอนหมดเรี่ยวแรงบนหลังของเจ้าเสือผีร้ายนั่น อย่างกับพระเอกหนัง ก่อนที่ท้องฟ้า จะค่อยๆทอแสงเรืองสว่างจ้าขึ้น นั่นแหละเขาถึงได้ไต่ลงมาจากหลังของเสือ พรานสิงห์ รีบปีนขึ้นไปบนต้นมะค่าใหญ่เพื่อเอาสัมภาระ ก่อนที่จะรีบปีนลงมาเพื่อมุ่งหน้ากลับหมู่บ้าน หลังจากที่ออกเดินมาจากต้นมะค่าใหญ่ต้นนั้นได้นิดเดียว จมูกของพรานสิงห์ก็มาสะดุดเข้ากับกลิ่นเหม็นกลิ่นหนึ่งกลิ่นของมันเหมือนกับกลิ่นซากสัตว์ขนาดใหญ่ที่นอนตายอยู่ พรานสิงห์ค่อยตามกลิ่นนั้นไปอย่างระแวดระวังก่อนที่เขาไปพบเข้ากับเหล่าศพพรานทั้งสามนอนตายในสภาพร่างกายถูกฉีกขาดไม่เป็นชิ้นดีเมื่อเห็นดังนั้น พรานสิงห์ก็ฉุกคิดขึ้นมาถึงลูกเมียของตนขึ้นมาได้ในทันทีเขาจึงได้รีบวิ่งจ้ำอ้าวกลับไปยังหมู่บ้านแบบไม่คิดชีวิต ไม่น่าเชื่อว่าขาไปต้องใช้เวลาเดินเกือบวันเศษแต่ขากลับกลับใช้เวลาแค่ครึ่งค่อนวันเท่านั้น เมื่อมาถึงหมู่บ้านเขาก็รีบรุดวิ่งไปยังบ้านของตนอย่างกระหืดกระหอบ พางมองเห็นร่างเมียและลูกพากันนั่งเล่นกันอยู่ใต้ถุนบ้านพรานสิงห์จึงเข้าไปกอดด้วยความโล่งใจก่อนจะนำเรื่องราวทั้งหมดที่ได้พบเจอบอกกับผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน รุ่งสางวันต่อมา พ่อเฒ่าจึงนำทีมชายฉกรรจ์10 กว่าคนไปยังโป่งมะค่านั้นเพื่อนำร่างของเหล่าพรานทั้งสามมาทำพิธีการทางศาสนาที่หมู่บ้านพรานสิงห์ก็ได้เข้าไปเอาร่างเสือผีร้ายนั่นออกมา และได้ชำแหละเขี้ยวเสือสมิง และเอาหนังของมันไปขายในตัวเมืองโชคดีที่นายคนรวยเข้ามาเจอพอดี เขาจึงรับซื้อเขี้ยวเสือสมิงและหนังของมันไปด้วยเงินก้อนเขื่อง ซึ่งมากพอที่จะสามารถทำให้พรานสิงห์ตั้งตัวได้เลย และ เรื่องราวทั้งหมด ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้